สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้หมูเจโอทู Official นะคะมื้อนี้กะอยู่ที่โรงหนังเมเจอร์นะคะเทสโก้โลตัส อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะพี่น้อง ตอนนี้กะเป็นเวลา ประมาณ 11 นาฬิกานะคะ ก็จะเป็นรอบ 2 ของวันนี้นะคะบรรยากาศกะจะประมาณนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะพา ไปสอบถามดูนะคะ ว่าวันนี้มาดูหนังเรื่องอะไร สวัสดีครับ <laughs> มาเบิ่งหนังเรื่องหยังนี่ เบิ่งเรื่องหยังครับ <laughs> เขินกล้องเขินกล้อง <laughs> แม่ก็มาเบิ่งหนังมาค่ะเรื่องไหนอ๋ออยู่บ้านไหนค่ะนี่ พักกันอยู่บ้านไหน
พาหน้าดูน
อยู่หน้าโดนบ่อ๋อ อยู่หน้าโดน
แต่ อยู่ท้องแต่น้องปาน
น้องแต่น้องบ้านเนาะอืมมาเบิ่งคายอ้อคือกันเล่นบ่ค่ะอ๋อมา
ลากับมาเบิ่งคายอ้อติ
อันหนูมาสัมภาษณ์ลงไอ้เป็นแฟนคลับ FC สาวน้อย
โอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะก็เลยมา
อันไอ้ยายถามเนี่ยบัด
ค่ะ
อันผู้ใดเป็นนางเอก
นางเอกน้องเบลค่ะ
น้องบิว
น้องเบลเป็นบอกน้องเอกน้องเบล น้องเบลน้องเบล น้องเบลนิพาดา
น้องบิวนิพาดา
ค่ะ
พระเอกเดบักโอ้พระเอก
กับ ไอ้น้องแน็ก
น้องแน็ก
แน็กนฤพลพระเอกแน็กนฤพล
น้อง ไอ้ตุ้มตามนี่เป็น
ตุ้มตุ้มตาม
เอาภายในเบิ่งมันบ่นี่มันหล่อจะบ่อยบ่นี่
<laughs> พระท่าน อ่า
อันนั้นผู้อันหยังก่อสะหยังก่อ
อ๋อมแอมบอก
แอมก็ยังก่ออุ้งหญิงเงิน
น้องอุ๋งอิงแสดงเป็นตัวเองเป็นตัวเอง
แสดงเป็นหยัง เป็นตัวเอง
ค่ะแสดงเป็นน้องอุ๋งอิงเลยใน
เป็นน้องอุ้งหญิงเลย
ค่ะ เป็นน้องอุ๋งอิงเลยอันนี้ FC น้องอุ๋งอิงบ่ค่ะนี่แม่นบ่
แม่น
FC น้องอุ๋งอิง FC สาวน้อยเนาะ ปาด
น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาเด้อ
เออ
เบิ่งยายได้เป็นเท่าใด66แล้ว
66แล้วบ่คะนี่ปาด
แม่น
อยู่บ้านเดียวกันบ่
แต่ว่าได้เบิ่งแม่น
ค่ะ
แต่ว่าหนังอันแม่นักมักหนังอันจีนพุ่นเด้
มักหนังจีน
เออ
ติอันนี้แสดงว่ามาเบิ่งเพื่ออันนี้โดยเฉพาะ
เพีย แม่นแต่ว่าแม่
อ๋อปกติมักหนังจีนหนัง
มักหนังจีนเรื่องอันพุ่นบักอันปอหลอกับบักอันจาน
อิหยังก่อ
บ่ล้อก็ว่าหยังก่อน
จาน
จานอ๋อ FC หนังจีนเลยเฉพาะเลยนี่
หนังจีนแม่นี่ไปตลอดเลยหนังจีนว่าแต่หนังจีนเข้ามา
ป่า เอ อ โอ้นี่ดีได้ตัวแล้วมานำกันสามคนบ่ค่ะ หรือหลายคนอยู่
บ้าน
อ่า มาจากคน
พอกับเมียสี่หกคน
หกคนโอ้บาด มาหกคนเด้ มาแต่หน้าดูนเนาะ อ่าบ่ทันได้เบิ่งโฆษณาบ่ทันเบิ่งหยังเลยแม่นบ่
แม่ก็ได้ยินแต่โฆษณาซื่อๆเขาประกาศในวิทยุซื่อก็เลยว่าอั่นลูกเลยว่าแม่จะไปเบิ่งอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ไปละเนาะ
อ่า อ่า เออ
เออ
ไปแล้วเนาะติ
กระดาษแม่ว่า นอนเบิดมื้อเด้อว่านเป็นบ่สบายมื้อนี้กินยา
อืม กินยาเศร้าแล้วเพิ่นว่าเบิ่งสาวน้อยเด้พอเด้
ยาเศร้าแล้ว แม่สาวน้อยมา
มาสุดยอดสุดยอดค่ะ
เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
แม่ซื้อหยังค่ะนี่
แม่หมวยพิรมรัก
แม่มวยพี่ล้มลากเนาะโอ้
บ้านน้อยหนองแวงหนองปาน
บ้านน้อยน้องแว่นน้องปาน นาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดสารคามเนาะ
แม่ แม่
มาโถ
แต่ว่าปกติแล้วแม่การได้ยินข่าวอยู่แต่ว่าอยากเห็นสิเป็นจั่งใดแต่นี่อยากเบิ่ง
อยากเบิ่งด้วยตัวเองว่าง่ายบ่
คือว่าสร้างหลายแท้
อืม
แม่นบ่
แม่นค่ะเพิ่นว่า20กว่าล้านบ่ได้แม่
20 กว่าล้านน่ะแม่ก็ฟังมาตลอดเด้นี่
เออ ตอนนี้เพิ่นได้30ล้านแล้ว
โอ้ได้30 ล้านแล้ว
ทะยานสู่30ล้านแล้ว
โอ้
รอเบิ่งคืนนี้สิเท่าใดสิไปได้หลาย
อันบุญมาพันดวงก็ว่าไปเบิ่งเด้อแม่เอ้ยไปเบิ่งเด้อแม่เอ้ยปะนะก็เลยอยากมานำ
อืม เนาะ แม่นให้เพิ่นได้ร้อยล้านพันล้านเนาะแม่เนาะ
เนาะก็อยากให้ได้นั่นล่ะ
เออแต่หนังดีก็รีวิวบอกต่อเนาะแม่แม่นบ่เออบอกไทบ้านเฮาบอกหยัง
แม่นแม่น ถ้าเลี้ยงอันหยังก็อีหยังก็
สัปเหร่อบ่
สัปเหร่อแม่ก็มาเบิ่งคือกัน
สัปเหร่อ โอ้น่ะเห็นบ่ แสดงว่ามักหนังแนวนี้อยู่แล้วเพิ่นบ้านเฮาเนาะ อืม
มาคลายเครียดเป็นแต่ละนางเฮ็ดตาไห้ตาหน้าหลาย
เออ หนังผีเด้อนี่หนังผีเด้อแม่นี่หนังผี
นั่นด้วยเฮ็ดสิบ่ย้านนั่น
<laughs> ย้านผีบ่ ย้านบ่
ก็ เพราะมันเป็นร้ายแรงบ่ผี
กับกระจาดอยู่
ก็ติ
อันนี้สปอยกัน แต่ก็มาเป็นบาท
ติ
ผีก็นี่จังซี่นะ
แม่ก็ถือว่าธรรมดา
เออ แต่ว่าเบิ่งกับเด็กน้อยมื้อนั้นหนูเบิ่งกับเด็กน้อยเด็กน้อยหัวเบิดโลงเด้อล่ะ
ติ
<laughs> มานั่งผีก็ได้
หนังผีก็ได้ติ
เออม่วนอยู่ม่วนอยู่อันนี้
แต่ว่าพระเอกแม่ก็มักอยู่เดะเนาะ
พระเอกก็ซ้ำพระเอกนั่นล่ะไปมันหลายคนเนาะ
ติมันหลายคน
เออมันหลายคู่ อืมตรงนี้น้องตูมตามน้องแนท
อัน เว้าอยู่เดี๋ยวนี้อั่น ไปอั่นพากันอันนั้นน่ะ ไปแสดงแสหยังอยู่ไสนาง
เออ
หรือไปทั่วไป
ไปทุกหลายหม่องค่ะแม่หลายหม่องหลายหม่อง
ติโอ
ส่วนมากก็หลักๆก็จะอยู่ทางพุ่นล่ะกรุงเทพของกรุงเทพ
้ ทางใด ติไปพุ่นล่ะติ
ค่ะก็ไปหลายหม่องบ้านเฮาก็มีหยัง
ติ
หลายมุมหลายฉากแหมมันไปหลายหม่องกระจายกระจายออก
ติ มันหลายหม้องกระจาย
ค่ะ แต่ว่าคันไปเบิ่งก็สิ ม่วนอยู่
ม่วนอยู่
สำหรับหนูเด้แต่ว่าแม่แล้วไปเบิ่งเดี๋ยวออกมาสิมาสัมภาษณ์
ติ
<laughs> ว่าสิม่วนคือหนูบ่นะที่รู้สึกคือกันบ่นะ
แต่ว่าก็สิตกใจแน่เนาะหนังผีเนาะ
เออก็จักหน่อย <laughs> คันผู้มักหนังผีก็โอเคอยู่
อันนั้นสองแม่กับลูกสิไป
อันนี้เด้แม่ซื้อหยังค่ะนี่
เรียง
แม่เลี้ยงอ๋ออยู่บ้านเดียวกันบ่
บ้านติดกันล่ะ
อ๋อเป็นดองเป็นดองอ๋อพาลูกพาหลานมาเบิ่งเนาะแม่เนาะว้า เอาขอให้มันม่วนเด้อแม่เด้อ มีบ่หลานหน่อย
หลานน้อยมาเบิ่งสิเบิ่งหนังผีบ่
ว้าเคยเบิ่งหนังผีได้นี่หนังผี <laughs>
บักหลาสิเบิ่งหนังหยังนี่
อยากเบิ่งหนังเลยนะ
แต่มันเขาบ่ได้ดอกเขาบ่ได้มันน่ากลัวบ่นอ
เอ อกะ เบิ่งก็เบิ่งได้อยู่ค่ะหลานหนูก็เบิ่งอยู่
ซื้อเบิ่งบ่ค่ะ
เออ
เขาเบิ่ง
ก็มีเป็นฉากเป็นฉาก
โอ้ยแต่ว่าอันหนังเรื่องอันสัปเหร่อก็ได้ออกมาสิบ่ได้เบิ่งแม่นี่แหม
เออมันอันเคียวเคียวออกมาเด้
อ๋ออันนี้แสดงว่าอันนี้น่าจะย้านอยู่เพราะว่าเสียง
เออ เพราะว่ามื้อนั้นหนูก็พาหลานมาเบิ่งปหนึ่ง
โอ้
เพิ่นก็แกก็เบิ่งแหน่ปิดตาแหน่ตามอารมณ์เด็กน้อยอะเนาะอันย้านก็ปิดตาไว้ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
แม่ว่าหนังมันก็คล้ายเป็นชีวิตหมอลำเป็นแต่ไปจั่งซั้นแหมบ่มีเลยติ
ฮะ อันไหนค่ะอันนี้บ่
บ่อันเรื่องเนี่ย
กับประมาณนั่นแหละค่ะเป็นเกี่ยวกับ
ติ
เกี่ยวกับใน
คายอ้อคายหยังไป
วงแม่นในวงนี้
วง
เออก็ว่าคายอ้อเป็นจั่งใดเป็นหยังคือได้ตั้งชื่อนี้จั่งซี้นะประมาณนั้น อ่า เกี่ยวกับครูกับคายกับนี่ล่ะ
เออกับคายกับ
ของบ้าน อีสานบ้านเรานี่ล่ะ รู้จักอยู่ตั่วว่ามันบ่คายอ้อ
แม่นอยู่
รู้จักคายรักครูกับคายอยู่
คันแตกคายแล้วก็มีแต่เป็นอันนี้ <laughs> นั่นล่ะ
เออ <laughs> ประมาณนั้นแม่เออ
โอ
แต่ว่าเรื่องนี้เขาก็สิ
้
ประมาณนั้นแหละ ไปเบิ่งเอาเองเดี๋ยวสปอยล์หลายมันสิบ่ม่วน
เออแม่ นั่นล่ะแม่ก็เบิ่งเอง
<laughs> เอาล่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพามาดูรอบ11 นาฬิกานะคะ โอ้ดิเห็นบ่พี่น้อง วันนี้มีรอบมีหนังเรื่องเดียวนะคะสองโรงเหมาเลย เหมาทั้งสองโรงเลยค่ะ นี่นะคะอันนี้โรงหนึ่งโรงสอง รอบ11 นาฬิกานะคะโอ้เดี๋ยวค่ะ อันนี้รอบ11 นาฬิกานะคะ นะคะคนก็มาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆที่จองมาแล้วก็มาปริ้นบัตรนะคะ นะคะ รอบ 11 นาฬิกานะคะโรงหนังเมเจอร์เดอะเทสโก้โลตัส อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศรอบ 11 โมงนะคะ